ครับสวัสดีครับ เครือข่ายเวชระเบียนทุกท่านนะครับวันนี้ขออนุญาตนำเรื่องของ การระบบการบ่งชี้เวชระเบียนนะครับก็คือ Medical Record Identification System นะครับว่าเขา บ่งชี้เวชระเบียนกันได้ยังไงนะครับ การบ่งชี้เวชระเบียนเนี่ยจริงๆก็ทำได้2แบบนะครับแบบแรกก็คือการบ่งชี้ด้วย ตัวอักษรนะครับหรือ Alphabetic Identification นะครับ อันนี้ก็คือเอาตัวอักษรเนี่ยนะมาเป็นตัวบ่งชี้ว่านี่คือใครนะครับซึ่ง แต่เดิมมันก็คงมีปัญหามากในการที่จะเอาตัวอักษรมาบ่งชี้นะครับเพราะว่าเวลาเราค้นเนี่ยเราก็จะใช้ตัวเลขนะหรือว่ารหัสนี้เป็นหลักมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นการบ่งชี้แบบหนึ่งก็คือเราบ่งชี้ด้วยตัวเลขนะหรือ numerical identification นะครับ ส่วนของความแตกต่างระหว่างตัวอักษรและตัวเลขนี่ก็ชัดเจนนะครับแต่เดิมนั้นเรา ใช้ตัวเลขมากกว่านะครับเพราะว่าเลขที่สำคัญที่สุดของเวชระเบียนก็คือ เลขประจำตัวผู้ป่วยที่เป็น เลขประจำตัวเลขผู้ป่วยนอกนะครับ ก็คือตัว hospital number หรือ HN นะที่เรารู้จักกันโดยทั่วไปนะครับหลายคนบอกว่าโอ้โหชื่อ hospital number ก็น่าจะเป็น เลขโรงพยาบาลเนี่ยมาใช่นะครับ เลขประจำตัวผู้ป่วยนอกนะครับ ตัวที่เราใช้ตัวเลขเป็นหลักเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะในการที่จะมา identify คนว่านี่คือใครนะครับเป็นคนที่เคยมาโรงพยาบาลแล้วหรือยังหรือว่ามาทำบัตรใหม่ก็จะให้เลขไปนะครับแต่ว่าในปัจจุบันพอใช้ระบบคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยเนี่ยนะครับระบบเวชระเบียนด้วยตัวอักษรที่มันเคยมีความยุ่งยากแต่เดิมนะเราก็ต้องปรับมาเปลี่ยนตัวเลขก่อนเนี่ยมันก็สามารถกลับมาใช้ได้อีกนะเพราะว่า alphabetic ก็คือชื่อนามสกุลประวัติต่างๆเหล่านี้เวลาเราคีย์เข้าไปมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับก็ง่ายในระบบคอมพิวเตอร์ปัจจุบันเพราะฉะนั้นเราสามารถบ่งชี้ด้วยตัวอักษรได้นะครับแต่ว่าตัวมาตรฐานของเวชระเบียนเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าจริงๆเรา บ่งชี้ด้วยตัวเลขเป็นหลักอย่างแต่เดิมเนี่ยนะตัวที่เป็น alphabetic identification เนี่ยมันก็ยากในการที่เอา ชื่อของคนมาเรียงกันนะครับแล้วก็จะมาบอกว่าคนนี้คือใครคือใครต่างๆเหล่านี้คือเวลาเข้ามาเนี่ยเราหายากเราจะหาอย่างไรจากชื่อเขานะเขาชื่อสมศักดิ์แซ่ลิ้มเนี่ยเราจะไปหาตรงไหนชื่อสมศักดิ์อยู่ตรงลำดับที่เท่าไหร่มันก็คงจะยากนะครับอันนี้ก็คือเป็นการใช้สำหรับการค้นหา จากชื่อและไปหาตัวเลขมากกว่า แต่เดิมมันมีระบบอยู่ ที่จะนำมาใช้ก็คือเรื่องของการมี บัตรควบคุมนะที่เขาเรียกว่าบัตรควบคุมชื่อ ก็คือเวลาผู้ป่วยมาโรงพยาบาลแล้วลืมบัตรเนี่ยไม่รู้ว่าเลขที่เท่าไหร่ เพราะว่าเราเก็บตามเลขที่ถูกไหมครับว่า identification ด้วยตัวเลขเพราะฉะนั้นเราเก็บตามเลขที่นะตาม HN ต่างๆ แต่คราวนี้พอเขาไม่เอาบัตรมามันจึงเป็นเรื่องยุ่งยาก มันจำเป็นจะต้องใช้ระบบการให้รหัสชื่อนะที่เราเรียกว่า Soundex Code ก็คือเอาจากเสียงที่ออกมา แล้วก็ไม่ได้ใช้ชื่อนะเราใช้นามสกุลเป็นหลักนะครับ เพราะว่าชื่อมันอาจจะไปซ้ำกันตัวสอเยอะตัววอแหวนเยอะเงี้ยตัวอื่นก็จะน้อยลง มันก็จะเก็บลำบากในส่วนตัวสอก็จะเก็บล้นออกมาอย่างเป็นต้น เพราะฉะนั้นจึงใช้นามสกุลที่มันจะกระจายมากกว่า เพราะว่านามสกุลอาจจะมีตัวอื่นที่ไม่ใช่สอเสือเนี่ยก็มีอยู่จำนวนมากพอสมควรเช่นเดียวกันนะครับ มันระบบ Soundex Code เนี่ยมันจึงถูกนำมาใช้นะว่าเวลาเขาไม่ได้เอาบัตรมาเขาถามว่าเขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไรก็มาให้รหัส พอให้รหัสเสร็จแล้วมันประกอบด้วย ตัวอักษรตัวเริ่มต้นของอายุไม่ใช่ เป็นตัวเริ่มต้นของนามสกุลนะครับ แล้วก็ ไป ทำเป็นตัวรหัสอีกครั้งหนึ่งเพื่อไปหาตัวที่เป็น control name card นะครับ อันนั้นก็คือระบบเดิมที่มีอยู่ที่เขาใช้การบ่งชี้ด้วยตัวอักษรเวลาผู้ป่วย ไม่ได้นำบัตรประจำตัวโรงพยาบาลมานะประจำตัวผู้ป่วยนะที่สำหรับโรงพยาบาลนั้นๆนะซึ่งก็มีการออกกันไปแต่ละโรงพยาบาลนะครับ ก็ไม่ได้มีระบบมาตรฐาน คราวนี้การระบบบ่งชี้ ด้วยตัวเลขเนี่ย พอรู้เลยว่ามันต้องนำไปใช้ในอีกหลาย ๆ ประเด็นเลยของตัวเลขนะเพราะฉะนั้นระบบตัวเลขมันจึงมีระบบต่างๆ มากมายเกี่ยวกับตัวเลขนะครับ เพราะฉะนั้นใน การที่จะเรียนรู้เรื่องของเวชระเบียนเนี่ยมันก็จำเป็นจะต้องรู้ระบบของตัวเลข ว่าตัวเลขเนี่ยจริงๆตามมาตรฐานเนี่ยเขาให้ระบบมีอะไรบ้างนะครับ มีรูปแบบการใช้อย่างไรนะสำหรับวันนี้เราก็ ให้ทำความรู้จักก่อนว่าในการ identification หรือว่าการบ่งชี้ผู้ป่วยเนี่ยนะเขาบ่งชี้ด้วยอะไรในปัจจุบันอย่างที่บอกก็คือการบ่งชี้ด้วยตัวอักษรมันง่ายขึ้น เพราะมันมีคอมพิวเตอร์อยู่สามารถที่จะคีย์ลงไปได้นะก็จะรู้เลยนะว่าคนนี้คือใคร แล้วก็สามารถจะลิงก์ไปยัง ตัวที่เป็น หมายเลขจริงๆ แล้วก็ไปค้นหาเวชระเบียนมานะครับ เพราะฉะนั้นผู้ป่วยลืมบัตรมากลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นในปัจจุบันนะแต่ว่าแต่เดิมนั้นเป็นเรื่องยุ่งยากมาก เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการบ่งชี้มี 2 แบบนะโดยสรุปนะก็คือการบ่งชี้ด้วยตัวอักษร แบบที่ 2 ก็คือการบ่งชี้ด้วยตัวเลขนะครับ วันนี้ก็เอาสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันในเรื่องของตัวเลขให้มากขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ